พระพุทธเจ้ายืนยันตลอดว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมของสัตว์เหล่านั้น ดังนั้นสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย สัตว์ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆ ดังนั้นสัตว์เป็นไปตามกรรมแน่นอน ถ้าโยมเชื่อว่าสัตว์เป็นไปตามการอ้อนวอน เรามีความเห็นมีวาทะขัดแย้งต่อพระศาสดาผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะแน่นอน โยมต้องปรับทิฏฐิ ปรับความเห็นให้ตรงกับพระพุทธเจ้า อาตมาเอาคำพระพุทธเจ้ามาพูดให้โยมฟัง เอาความจริงมาพูด โลกกลมก็โลกกลม ไม่ใช่โลกแบน แค่โยมสลัดความเชื่อผิด แล้วเข้ามาสู่คลองแห่งสัมมาทิฏฐิ แล้วกลับมาสร้างเหตุถูกต้อง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุจริต ไม่ใช่ทุจริต และโยมจะได้เหตุในการสำเร็จสมปรารถนาทุกเรื่องในชีวิต เป็นความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตที่ยั่งยืนที่มั่นคง ไม่ใช่ของปลอม ไม่ใช่ความเห็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นของปริพาชกเหล่าอื่นไม่ใช่ นะ ดังนั้นโยมพุทธังสรณังคัจฉามิ มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆ พูดอย่างไรทำอย่างนั้น ทำอย่างไรพูดอย่างนั้น นะ และชีวิตของเราจะมีแต่ความเจริญ มีแต่ความรุ่งเรือง ถ้าต้องการให้กรรมนั้นส่งผลในปัจจุบัน ต้องการให้ส่งผลเร็วทำยังไง เสริมเข้าไปอีก กรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน คือการทำสมาธิ8ระดับพุทธเจ้าตรัสไว้ ตั้งแต่ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌาน อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ 8ระดับนี้ใครทำ กรรมนั้นจะส่งผลในทิฏฐธรรม คือปัจจุบัน